เพิ่งไปนิดเดียวเนาะ นำหน้าเราไปหน่อยเดียวเนี่ย
ระวัง
เป็นทหารตื่นไปทั้งหมดเออ นั่งรู้เออ
คือจริงๆเลย
ดูตอนตดเนี่ยโอ้โหดัง ตลก
ลอยไป
ลอย
ไปเข้าไปที่เหรอ
ประตู
แก่แก่ข่าวเด้อ
รถเสื้อนอนยังมาถ่ายกันเลย
ก็เล่นดุนๆไป
ก็เดี๋ยวเราจะลงมานี่เดี๋ยวก็มานี่
เป็นไง
ฮะ
เขาถามมาแล้วเนี่ย
ขามมันแหละตัวเดี๋ยวมันมาขามมันละ
หัวหน้ากำลังจะตัดพอดีเลยเอ้า
จ่ายแล้ว
อะไร
ไม่เป็นไรแล้วครับ นี่ฝนตกใส่แล้วที่หลายมือมันนี่หลังบ้านใช่ไหมมันที่หลังบ้านได้แต่งไหนบ้างเลย
เดี๋ยวว่าดิ
อ่ะผมก็แบกไว้เลย
ชอบบ้าน อยู่คนเดียวมันมีคนช่วยทำไร มันยิง ลูกบอลใส่มันหลายพวกเครียดทำไมไม่ได้ต่อของไอ้อิด
มันโมโห
เขากำลังนอน
ยังครับ
เห็นมาเลยเนาะ
วันนี้ยังไม่มาฮะ มาทุกวันครับ
ช่วยยูนครับ ช่วยยูน แต่มาเขา
ผม
ชอบลูกใหญ่
จะเอาลูกใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ลูกใหญ่มันลูกอะไร
ที่ลงชื่อเป็นถุงเลย
เออเป็นถุงใช่ไหม
ถุงว่าสองร้อยยี่สิบคงไม่ชื่อ
เขาเครื่องอะไรแกล่ะ
ผมก็ไม่รู้
มีพูดอะไรเปล่า
ห่วงป่าอ้อยว่ากันเถอะเขาก็เลยมา
เป้าหมายอยู่ที่นี่
มีป่าอ้อยอยู่นี่เองเขาเลยห่วง
ผมนี่ครับ
เขาก็ห่วง
ทั้งเฝ้า
ไปไป
ได้ยินแบบชัดมาก
มันไม่เห็นกวางนี้เวลากวางมันพึ่งหู
เปล่านี่เราก็ทางมาทีหลังประมาณสองเมตร
เออใช่มีจริง
กดไปเลยกด
ยินบ่ไหนไหนฟังมา
อันนั้นพ่อปัญจา
เคลือบโตนผม
โอ้เสียงแมงเสียง
อ่ะเงียบเลย
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวคุณอันนี้ก็ทิ้งไว้ให้ผู้ใหญ่ใช้ให้ชาวบ้านใช้
เอาขึ้นดังเกี่ยวเลย
อืมคู่เดียว
โห
เห็นไหม
แล้วมันมาได้ไงอะเสียงอะ
คุยดูสิจริงๆนี่น้อย
อันนี้เป็น amplifier
เสียงลุงพาดังมากเลยอะอ่ะพอลองดู
ไม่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 
เบียบเราเบียบแค่สงสารทิ้งไว้ซื้อสักอัน
ได้ยินหมดเลย
โอ้
มาลงมาลงมาวันนี้ที่ทับลานค่ะ
กลุ่มของไอ้กลุ่มฝั่งนี่นี่
ไปรัก
ผมมีเยอะ
แล้วแล้วนานไหมครับฐานจะหมดเลยครับเนี่ย
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
เออตั้งลาตมาออกเป้า
รุ่นนี้ยังไม่ได้ใช้
แต่ถ้าเราไปใช้ปุ๊บถ้ามันดังปุ๊บ
สูงกันนั่งเนี่ยติดสูงไหมครับเนี่ย
เขาจะติดไว้ตามหน้าต่าง
เลยเนี่ย
กระเตือนกระทิงนะพอช้างออกตรงช้างออกอ่ะพอเขาเตะเชือกปุ๊บ
ติดท่านี้ไม่เหลือหรอก
สมมติอันนี้หาย
เป็นนาฬิกา
อันนี้ที่ทุกเป็นลำโพงใช่ไหมเราก็ใช่ไหม
ก็ต้องสะดุ้งมั่งนะเนาะ
สะดุ้งอยู่แล้วมันไม่เคยได้ ปึ๊ดได้ตัวนี้นี่ดึงออกเดี๋ยวช้างรู้อ่อน
ดึงแรงลุก
มันต้องดึงแห้งหน่อยนะได้ได้
ได้ยินไหมทางโน้นอ่ะ
ผ่านได้ดี
ครับ
ไอ้ตัวนี้เราจะข้ามขึ้นเอา
นี่โดนหรอไล่มาจะนี่เลย
เส้นสายเส้นในเด้อไม่ใช่เส้นนอก
ใน
นั่นแล้วก็ยังว่าเออเออ
เส้นในเส้นใน
พี่มอดบอกหลวงพ่อใหญ่เนี่ยเราสิบฮูเราสิบอ้าวลืมเอาถุง
พอพอใส่ใส่อีกดอกนึงใส่อีกดอกนึงนี่นี่อีกดอกนึง
รู้ไหม ช้างหาสามอย่าง หนึ่ง อาหารสองน้ำสามปลอดภัย สมมติข้างในมีแต่อาหารมีแต่น้ำ ปลอดภัยมีอยู่แล้ว ช้างไม่มีประเด็นออกไปข้างนอก โอเคมีแต่ตัวผู้ปาง ส่วนใหญ่ไม่ออก มี ที่นี่มาก่อนมีแต่ทุ่งหญ้า ใช่ไหมตอนนี้ไม่มีทุ่งหญ้าแล้วช้างกินอะไรช้างกินหญ้า ไม่มีหญ้าหาอาหารอยู่นี่ ใช่ไหม
แสดงว่าของเขาใหญ่เรานี่ตอนนี้อาหารช้างกันเหลือน้อยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ของเขาใหญ่โอเคโอเคมีแต่ทุ่งหญ้าเยอะๆข้างบนนะ อันนี้อยู่อยู่เอ่ออยู่ริมป่าอยู่ริมป่า มาก่อนอันนี้เป็นทุ่งหญ้าคาผมผมมายี่สิบปีที่แล้ว มีแต่หญ้าคาเพียบตรงนั้นนะชาวบ้านตัดแล้วก็เผาทุกปี มีกระทิงมีช้างมาก่อน
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ป่าขึ้นแล้ว ใช่ไหม
หญ้าคาเหลือน้อย
อืมกินแต่น้อยกินแต่น้อยส่วนใหญ่กินแต่ยาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของอาหารช้างเป็นเป็นยาดีที่สุดแต่ยายาคายาคอมมิวนิสต์ไม่กิน เอ่อ คุยบุรีปลูกยาลูซี่ นะ กิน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 ยาลูซี่กินนะอันนี้ปกติของวัววัวเลี้ยง